แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 8 รอง 7 ครับผม ตัวเน้น 88 กับ 70 นะครับ เด่น 8 รอง 7 เน้น 88 กับ 70 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม เมื่อวาน 14 เมษายน 2568 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 6 รอง 7 ครับผม 3 ตัว 066 กับ 770 นะครับ 2 ตัว 60 62 66 67 70 72 แล้วก็ 77 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม 4:30 ครับ730 กับ 86 ครับผมก็ได้วิ่งรูด 6 นะครับผม วิ่งรูด 6 ล่างครับผม รอบพิเศษ 5:30 นะครับผม8 5 7 กับ 53 ครับก็ได้วิ่งรูด7นะครับผมวิ่งรูด7บนครับผม รอบปกติครับผมรอบปกติ 6:30 นะครับผม9 3 5 กับ 71 ครับรอบนี้ก็ได้วิ่งรูด7ครับผม วิ่งรูด7ล่างนะครับผม รอบ VIP ครับผม ทุ่มครึ่งนะครับผม0 3 7 กับ 84 ครับรอบนี้ก็ได้วิ่งรูด7ครับผม วิ่งรูด7บนอีกแล้วครับผม สรุปวันนี้ทำได้แค่วิ่งรูดนะครับผมวิ่งรูดจะได้4เด้งครับผมวิ่งรูดจะได้4เด้งนะครับสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยครับ ว่ากันต่อในวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผม เฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 8 ครับผม เด่น 8 รองเป็น 7 นะครับ เด่น 8 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 588 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 970 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 588 ครับผม 3 ตัวเด่นนะครับแล้วก็ 970 ครับผม 3 ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 8 ครับผมเด่น 8 เด่น 3 ตัว 588 นะครับผม ก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 82 ครับผม 85 ครับ เด่น 8 รอง 7 นะครับผมเด่นรองรวมกันได้ 87 ครับผม สุดท้ายเลย 88 ครับผม 82 นี่ก็จะแปลงมาจาก 88 นะครับผม 8 2 ตัวครับ รอง 7 ครับผมรอง 7 รอง 3 ตัว 970 นะครับผม ก็จะตัด 2 ตัวรองได้ 70 ครับผม 70 กับ 79 นะครับ สำหรับตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผม90ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 15 เมษายน 2568 ครับผม วันนี้ได้เด่น 8 รอง 7 นะครับผมเด่น 3 ตัว 588 รอง 3 ตัว 970 ครับ เด่น 8 รอง 7 นะครับผมเด่น 3 ตัว 588 รอง 3 ตัว 970 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 82 85 87 88 รอง 2 ตัว 70 79 ตัวกัน 90 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 82 85 87 88 รอง 2 ตัว 70 79 ตัวกัน 90 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 8 รอง 7 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะเด่น 8 รอง 7 ก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 88 ครับผม 88 กับ 70 นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 88 กับ 70 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ